ตี๋ธนพลประกาศหมดสัญญาต้นสังกัดขอบคุณโอกาสโลดแล่นในวงการ ต้องมีใครหลายคนที่ใจสั่นหวั่นไหวกับหนุ่มขี้ไว้สุดอ้อนใจอย่าง ตี๋ธนพลจารุจิตรานนท์แน่นอน เพราะปีนี้เจ้าตัวได้ปล่อยผลงานมาแบบไม่มีพักกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครอีกหลายเรื่องถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งที่มีผลงานละครให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด วันที่ สิบแปด ตุลาคม หกหก นักแสดงหนุ่ม ตี๋ ได้ออกมาโพสต์ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยว่าตอนนี้ตนหมดสัญญากับทางต้นสังกัดแล้ว และขออนุญาตผู้ใหญ่ออกมาดูแลตัวเอง โดยชี้แจงว่า วันที่ สิบแปด ตุลาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมตี๋ธนพลครับ ขอเรียนแจ้งให้ทุกท่านให้ทราบว่าขณะนี้ ผมได้หมดสัญญากับทางบริษัทจานีนกรุ๊ปจำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ขออนุญาตทางพี่เจน ให้ตี๋ได้มาดูแลตัวเองเพื่อเพิ่มโอกาสในการรับงานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เติบโตในการเลือกรับงานตามความเหมาะสมของตัวเอง ในด้านของการทำงานการเป็น partner กับ บ.จานีนกรุ๊ปจำกัด ยังคงดูแลกันตามปกติขอขอบคุณพี่โอสตาร์ฮันเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์พี่เจน จานีนกรุ๊ปจำกัดและ ซี ซี ดี เอ็ม ที่ทำให้ตี๋ได้เข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิง ในฐานะนักแสดงซีรีส์วาย เรื่องสองมูนทีซีรีส์ตี๋เติบโตมาได้อย่างดีก็เพราะขณะนี้ผมเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานีวิทยุ โทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามผมก็ขอทำหน้าที่นักแสดงให้ดีที่สุด สุดท้ายผมอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนผู้ใหญ่ทุกท่านครอบครัวและคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน เอ็นดูผมมาโดยตลอดและหวังว่าผมจะได้เติบโตในเส้นทางที่ผมรักยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกๆท่าน เช่นเคยขอบคุณที่รักและเอ็นดูตี๋มาตลอดที่ผ่านมาครับ นายเอนเตอร์เทน